เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยให้มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการใช้หน้ากากอนามัยให้มีประสิทธิภาพอย่างไร สำหรับสาระความรู้ตรงนี้นะครับ จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ สำหรับวิธีการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องล้างมือก่อนใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ ดึงสายรัดหูทั้งสองข้าง ให้ด้านที่มีสีเข้ม หรือด้านที่มีมันวาวอยู่ด้านนอก กดโลหะบนหน้ากากให้แนบสนิทกับสันจมูก ดึงให้คลุมจมูก ปากและคาง วิธีการถอดหน้ากากอนามัยนะครับ ควรจะล้างมือก่อน หลังถอดหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ใช้มือสองข้างจับสายรัดหู ดึงหน้ากากอนามัยออกในแนวตรง ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะไม่พับ ไม่ให้มือสัมผัสหน้ากาก สำหรับสิ่งที่ไม่ควรทำในการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ก็คือใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัย ดึงหน้ากากอนามัยไว้ใต้จมูก ดึงหน้ากากอนามัยไว้ใต้คางครับ ทั้งสามอย่างนี้ไม่ควรกระทำนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยให้มีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร สำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ